สวัสดีค่ะ ดิฉันสมพิษ กาญจนะเจริญนะคะ เป็นกรรมการบริษัทของบริษัทมุนวลีเวชกิจค่ะ สามีก็เป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทน้ำแข็งนภัสอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ส่วนมีลูกสาวหนึ่งคนนะคะ เรียนอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะนิเทศศาสตร์ภาคอินเตอร์ค่ะ ตอนนี้อยู่ปีหนึ่ง แต่ตอนนี้พอเราเดินเข้ามาเรารู้สึกได้เลยว่ามันสดชื่น มันสบายจริงๆค่ะ คือสามีเนี่ยเป็นภูมิแพ้ค่ะแต่ก่อนเนี่ยจะต้องทานยาแก้แพ้เป็นประจำนะคะ อย่างหนึ่งเวลาสมมติในห้องนอนเนี่ยบางทีก็ก่อนจะนอนก็จะมีคันจมูกบ้างอะไรบ้าง แต่หลังจากที่ได้ทำเอาตัวเจ้าเครื่อง Rainbow เนี่ยมาคลีนบนที่นอนแล้วเนี่ยนะคะ อาการคันจมูกเขาก็หายไปก็ไม่ต้องทานยาก่อนนอน ที่เห็นผลได้ชัดเจนเนี่ยนะคะ คือเราใช้เจ้าเครื่อง Rainbow เนี่ยเข้าไปทำสปาในรถไปดูดกลิ่น แล้วก็ดูดฝุ่นในรถเนี้ยค่ะ ก็พอเข้าไปเนี่ยอาการที่เขาเคยแน่นจมูก หรือว่าคันตาหรือว่าหายใจไม่ออกเนี่ยก็หายไปค่ะ ถึงแม้ว่าเครื่องตัวนี้จะมีราคาค่อนข้างสูงกว่าในตัวอื่นในท้องตลาด บ้างนิดบ้างเล็กน้อยอะค่ะ ถ้าเราคิดถึงความคุ้มค่าแล้วเนี่ยคุ้มค่ากว่ามาก เพราะตอนนี้เนี่ยในครอบครัวดิฉันไม่ต้องทานยาแก้แพ้ ใช้เครื่องตัวนี้ดีกว่าเงินแค่ระดับแค่นี้เนี่ยเราคุ้มค่ากว่า เราสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข สามารถจะทำให้ลูกเรียนหนังสือโดยที่ไม่ต้องเจ็บป่วยได้ หรือว่าสามีไปทำงาน แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาการทำงาน ซึ่งคิดว่าเงินจำนวนนี้น่าจะคุ้มค่ากับการที่เราได้เครื่องตัวนี้มา เป็นเครื่องที่ทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้นจริง ๆ ค่ะ ที่จะได้แลกกับสุขภาพที่ดีขึ้น ที่ดิฉันยอมมาเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยนะคะ เพราะว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ กับเพื่อนคนอื่นนะคะ ที่จะได้มาอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ให้เห็นว่ามันดีจริง ๆ แล้วก็ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นได้จริง ๆ ค่ะ และคิดว่าทุกคนน่าจะมีไว้ใช้ในทุกครัวเรือนค่ะ
We all want to do our part to save our planet and live in a healthier world. The Rainbow has been proven to significantly reduce airborne allergen such as dust mites, pet dander, and pollen, as well as irritants such as smoke, odors, and other unpleasant substances. Allergy Standards Limited, a physician-led organization, has tested the Rainbow. The AHAM test protocol has been accepted by the scientific and public health communities. The CRI Seal of Approval certifies superior carpet cleaning by the Rainbow and is just one more reason to own the Rainbow Home Cleaning System. So, the AHAM certification and CRI Seal of Approval validates Rexair's commitment to building superior products and helping Rainbow owners make their homes cleaner and healthier. And now, the Rainbow is certified by the Allergy and Asthma Foundation of America to be asthma and allergy friendly.
AAFA certification is powerful evidence to support our claims that the Rainbow positively contributes to creating cleaner and healthier homes.